นิทานเรื่องคำสัญญาใต้บาดาล
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ริมฝั่งแม่น้ำโขงที่สงบนิ่ง มีสายน้ำไหลเอื่อย ราวกับไม่มีจุดเริ่มต้นหรือสิ้นสุด ว่ากันว่า ใต้ผืนน้ำนั้น คืออาณาจักรลึกลับของพญานาคที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า และในอาณาจักรนั้น มีพญานาคหญิงชื่อว่า นาคณี นางงามสง่า อ่อนโยน และเปี่ยมด้วยพลัง เฝ้าเงียบงันอยู่ใต้สายน้ำ รอใครบางคน ใครคนหนึ่ง ที่เคยให้คำสัญญา ในอดีตเมื่อพันปีก่อน นาคณีเคยช่วยชีวิตชายมนุษย์ที่บาดเจ็บสาหัส เขานอนแน่นนิ่งริมฝั่ง เลือดไหลไม่หยุด ดวงตาเลือนราง ลมหายใจแผ่วเบา นางร่ายเวทมนต์และมอบไข่มุกดวงหนึ่งให้เขา ไข่มุกแห่งดวงจิตของตน เขาลืมตาขึ้น มองนางด้วยความซาบซึ้ง ก่อนจะกระซิบว่า ถ้าชาติหน้ามีจริง ข้าสัญญาจะกลับมาตอบแทนเจ้า แล้วเขาก็จากไป พันปีผ่านไป ไม่มีใครจำคำสัญญานั้นได้ ยกเว้นนาคณี คืนหนึ่ง ชายคนหนึ่งกลับมายืนริมแม่น้ำ เขาชื่อว่าขุนพล และแม้เขาจะจำอะไรไม่ได้เลย แต่หัวใจกลับรู้สึกคุ้นเคย อย่างบอกไม่ถูก ทันใดนั้น น้ำในแม่น้ำก็เริ่มกระเพื่อม และร่างของพญานาคสีทอง ก็ค่อยๆโผล่ขึ้นจากผิวน้ำอย่างสง่างาม เสียงหนึ่งดังแผ่วเบา เจ้าจำข้าได้หรือไม่ ขุนพล ขุนพลเบิกตากว้าง ท่านเป็นใคร นาคณียิ้มกว้าง แต่แฝงด้วยความเศร้า เจ้าสัญญาไว้ว่าจะกลับมา นาคณีพาเขาจมลงสู่ใต้สายน้ำ เปิดเผยโลกบาดาลอันเรืองแสงงดงาม ไข่มุกเรืองแสงนับพันดวงลอยอยู่รอบกาย เงียบสงบราวกับความฝัน แต่แล้วเสียงคำรามดังกึกก้องขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าหลงเชื่อมนุษย์อีกแล้วหรือ นาคณี มันคือเจ้านาครัตนะ พญานาคผู้ชั่วร้าย เขาปรากฏกายกลางเงามืด เกล็ดของมันดำดั่งเงาหายนะ เจ้าจะยอมให้มนุษย์ทรยศอีกหรือ จงมอบอาณาจักรให้ข้า แล้วเจ้าจะไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไป นาคณีเงยหน้าขึ้น กล้าหาญ แม้เจ้าจะมีอำนาจ แต่เจ้าขาดหัวใจ เจ้านาครัตนะพุ่งเข้าใส่นาคณีอย่างดุดัน แต่ขุนพลก้าวเข้าขวาง เขาไม่มีเวทมนต์ ไม่มีพลัง มีแต่หัวใจ เขาตะโกน ข้าไม่รู้ว่าข้าเคยเป็นใคร แต่ข้าจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายนางอีกต่อไป เลือดหยดหนึ่งไหลลงสู่น้ำ ไข่มุกในมือเขาส่องสว่างเจิดจ้า ทั้งอาณาจักรถูกปกคลุมด้วยแสงสีทอง เสียงของเจ้าแม่บาดาลดังขึ้นอย่างเกรียงไกร ความรักแท้ไม่ต้องการคำสัญญา แต่มาจากหัวใจที่ยอมเสียสละ แม้ไร้ความทรงจำ เจ้านาครัตนะร้องโหยหวน และถูกกลืนหายไปในเงามืดตลอดกาล นาคณีโอบกอดขุนคน น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนแก้มเขา เจ้าจำอะไรไม่ได้ แต่หัวใจเจ้าจำข้าได้เสมอ แสงสีทองห่อหุ้มร่างเขา และพาเขาลอยกลับขึ้นสู่ผิวน้ำ รุ่งเช้า ขุนพลตื่นขึ้นริมแม่น้ำโขง บนฝ่ามือเขามีไข่มุกเรืองแสงอ่อนๆ เขามองไปยังสายน้ำ และได้ยินเสียงหนึ่ง เบา แต่ชัด เราจะได้พบกันอีก เมื่อหัวใจ